ข้อที่ 16 ครับหรือตอนที่ 16 ของเรานะครับ เรามาดูกันว่าข้อนี้เราต้องใช้ความรู้อะไรบ้าง ก่อนที่เราจะใช้ความรู้เราก็ต้องอ่านโจทย์ก่อน โจทย์เขาบอกว่าให้นักเรียนนะครับพิจารณา4สถานการณ์ดังต่อไปนี้ คำว่าพิจารณาก็คือดูแล้วคิดอะ ว่าดูแล้วคิดว่าเอ๊ะมันคืออะไรนะ ดังนั้นเราก็ดูไปทีละสถานการณ์ครับ เริ่มจาก 1ใส่เกลือลงในน้ำที่อุณหภูมิห้องอุณหภูมิห้องคือ 25 องศานะครับจำไว้นะลูก อุณหภูมิห้องคือ 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิห้องคือ 25 องศาเซลเซียส ไม่มีขาดไม่มีเกินนะครับ 25 พอดีเป๊ะๆเลย 25 พอดีเป๊ะๆนะครับ 25 พอดีเป๊ะๆวางช็อกโกแลตไว้ที่ห้องอากาศร้อน ไม่รู้ว่าร้อนเท่าไหร่ แต่เขาเน้นย้ำว่าต้องร้อน ร้อนก็คือร้อน ร้อนก็คือร้อน ต้องร้อน หลังจากนั้นดูต่อครับ ใส่ถุงชาลงในน้ำร้อนแล้วปิดฝาแก้ว 4 แช่น้ำในช่องฟรีซหรือช่องแช่แข็ง คือทั้งหมดเนี้ยเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหมดเลย ก็คือไม่มีการเกิดบุมบัมซัมเบ้เกิดสารใหม่ ใส่เกลือลงในน้ำ เกลือแล้วก็ละลายน้ำ แต่เราก็สามารถแยกเกลือออกจากน้ำได้โดยกระบวนการระเหยแห้ง วางช็อกโกแลตไว้ในห้องอากาศร้อน ช็อกโกแลตมันก็จะละลาย พอเราเอาช็อกโกแลตที่ละลายไปอยู่ในตู้เย็นหรือไว้ในห้องที่เย็นมันก็จะแข็งตัว ใส่ถุงชาลงในน้ำร้อนและปิดฝาแก้ว ตอนนี้มันก็เกิดการละลาย เกิดการละลายก็คือชามันก็จะโดนน้ำเนี่ย ไปละลาย แล้วก็ทำให้ได้สีของชาหรือรสชาติของชาหรือกลิ่นของชาออกมา แล้วก็แช่น้ำในช่องแช่แข็ง อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงสถานะ จากของแข็งไปเป็นของ จากของเหลวไปเป็นของแข็ง ทีนี้โจทย์เขาถามว่าสถานการณ์ใดเมื่อวางไว้ 10 นาที จะเกิดกระบวนการควบแน่น กระบวนการควบแน่นก็คือกระบวนการที่ แก๊สกลายมาเป็นของเหลว การที่แก๊สจะกลายไปเป็นของเหลวได้ มันจะต้องมีการเอาความร้อนออก เอาความร้อนออก มันถึงจะเกิดกระบวนการควบแน่นได้ ดังนั้นเราต้องจินตนาการว่า เอ๊ะ การที่เราจะควบแน่นเนี่ย เราจะต้องมีไอน้ำก่อน เราจะต้องมีไอน้ำหรือมีไอก่อน ไว้เป็นพื้นฐาน ดังนั้นข้อนี้ครับ สิ่งที่ตัดออกก็คือข้อที่ 4 เพราะการที่เอาน้ำเนี่ยไปแช่อยู่ในช่องแข็ง เกิดกระบวนการเยือกแข็ง กระบวนการเยือกแข็งก็คือกระบวนการที่ทำให้ของเหลวกลายไปเป็นของแข็ง นี่คือเยือกแข็ง เยือกแข็ง เยือกแข็งนะ เยือกแข็ง ทีนี้ต่อไปก็คือ ต่อมาครับ ช็อกโกแลตวางไว้ในอากาศร้อนก็คือวางทิ้งไว้เนี่ย ช็อกโกแลตมันก็จะเกิดการละลาย หรือการหลอมเหลวนะครับ มันไม่ได้เป็นการควบแน่น ดังนั้นตัดทิ้งไป ข้อนี้ก็จะมาดูว่าเกลือเทเกลือลงในน้ำเนี่ยจะเกิดการควบแน่นไหม แล้วก็การใส่ถุงชาในน้ำร้อนเนี่ยแล้วปิดฝาแก้วจะเกิดไหมข้อนี้นะครับการใส่เกลือลงในน้ำเนี่ยเกิดการละลายธรรมดาไม่มีกระบวนการควบแน่นอะไรนะครับอาจจะมีแค่ รู้สึกเย็นๆนิดๆแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นกระบวนการควบแน่นจนเกิด ของเหลวขึ้นมาข้อนี้ครับตอบข้อที่3กระบวนการก็คือ น้ำร้อนครับน้ำร้อนเนี่ยมันจะมีไอที่ระเหยขึ้นไปครับแล้วเราปิดฝาแก้วไว้ พอเราปิดฝาแก้วเนี่ยไอตัวนั้นมันออกไม่ได้ไอตัวนั้นก็จะไปติดอยู่บริเวณฝาแก้วซึ่งเมื่อไอเนี่ยไปอยู่บริเวณฝาแก้วเสร็จปุ๊บแก้วที่อยู่ด้านนอกเนี่ยมันเย็น อากาศข้างนอกเนี่ยมันเย็นมันก็ค่อยดูดซับเอาความร้อนออกมาจาก หยดน้ำที่มันเกาะอยู่ฝาแก้วเลยก็ได้ทำให้หยดน้ำที่อยู่ข้างในเนี่ยรวมตัวกันกลายเป็นก้อนน้ำหรือกลายเป็นหยดน้ำที่เกาะบนฝาแก้วอ่ะ นะแล้วก็กระบวนการที่จาก ไอที่มันระเหยขึ้นมาเนี่ยกลายไปเป็นของเหลวที่เกาะฝาแก้วเนี่ยเขาจะเรียกว่ากระบวนการควบแน่น เพียงเพราะเกิดกระบวนการสูญเสียความร้อนออกให้กับสิ่งแวดล้อมภายนอกมันก็เลยเกิดการควบแน่นได้ ครับดังนั้นตอนนี้ก็ไว้เท่านี้ลูกถ้าฟังไม่ทันก็รีฟังอีกรอบแล้วกันสวัสดีครับ